ปาดมาแล้วปาดกลับ ปาดมาแล้วก็ปาดกลับข้างกระพือปีกออกแบบนี้ข้ามเค้กข้ามเค้กกรุณาข้ามเค้กนะคะอย่าอยู่ท่านี้นะอย่าอยู่ท่านี้นะอยู่ท่านี้มันล็อกมือเห็นปะมันได้แค่เนี้ยมันได้แค่เนี้ยมันล็อกมือเพราะฉะนั้นข้ามมาอย่างนี้นะแล้วก็แบบนี้หมุนเลยเราก็ต้อง test ก่อนนะว่าแบบ เงินมันขึ้นมาได้ไหมนี่แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเนาะมาเด้อหลายคนจะคิดว่าเค้ก butter มันจะต้องไปอยู่ในโหลหรือเปล่าไม่ใช่เนอะเค้ก butter เนี่ยทำได้หลายแบบอยู่ในโหลก็ได้เอาไว้แบบแช่ freeze แล้วก็เอาออกมาเข้าเขาเรียกว่าอะไร เอามาตัดทานแบบเย็นๆก็ได้นะหรือว่าใครจะเอาเข้าเตาอบนิดนึงแล้วเอามากินอย่างนั้นก็ได้หรือจะเอามาแต่งเค้กวันเกิดก็ได้แบบนี้อันนี้เราจะมาแต่งเค้กวันเกิดหรือจะมาทำเค้กดึงเงินที่แบบเขาดึงเงินกันยาวๆแบบนั้นก็ทำได้หรือจะเอามาตัดแต่งเป็นแบบเป็นทรงรถทรงกระเป๋าแบบนี้เค้ก butter ก็ทำได้อันนี้เป็นลักษณะของแบบว่าเค้ก butter เลยนะหรือที่สำคัญนะเอามาเป็นเค้กแต่งงานก็ทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเค้ก butter มันทำ เขาเรียกว่าวาไรตี้เนาะมันเอาไปทำได้หลากหลายแบบหลากหลายมากเค้กทุกก้อนที่เราเห็นเนี่ยตอนเนี้ยมันจะไปมีหน้าตาต่างๆกันอย่างก้อนสี่เหลี่ยมสมมติ ก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้เดี๋ยวเอาให้ดู ปึ๊บโอ้มันนิ่มมากทุกคนอย่างก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้เดี๋ยวมันจะแปลงร่างไปเป็นกระเป๋า Hermes นะคะเดี๋ยวมันจะแปลงร่างไปเป็นกระเป๋า Hermes นะก้อนสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะแต่ เดี๋ยวเราจะค่อยเตรียมนะแล้วก็ส่วนตัวนี้ เค้กเล็กๆแบบนี้จิ๋วๆแบบนี้ แบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะถูก ต่อกันขึ้นไปเป็นเค้กแต่งงานนะคะเห็นไหมเดี๋ยวมันจะถูกต่อกันขึ้นไปเป็นเค้กแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเค้กเนาะปาดครีมกันมาเยอะๆอันดับแรกขอเคลียร์หน้าโต๊ะตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปปาดครีมในแต่ละแบบนะคะเค้กก้อนนี้นะคะเป็นเค้กดึงเงินคืออันดับแรกเนี่ยเราเตรียมเค้กเนาะ เตรียมเค้กแบบนี้เห็นไหมเจาะรูเอาไว้เรียบร้อยนะคะเราเจาะรูเอาไว้แล้วนะแล้วก็เราก็เตรียมเงินทุกคนแล้วเราก็เตรียมกล่องแบบนี้ นะเตรียมเงินเตรียมกล่องเอาไว้เสร็จสับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเราก็ต้อง test ก่อนนะว่าแบบ เงินมันขึ้นมาได้ไหมนี่แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเนี่ยเรา test ก่อนนะว่าเงินมันขึ้นมาได้ไหมคือเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเอาไปอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแบบว่า เราก็ไม่รู้นะว่าเขาไปดึงแล้วมันจะมี แบบดึงออกมาทั้งก้อนเลยไหมหรือว่ามันจะไปติดตรงไหนไหมเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้อง test ก่อนทุกครั้งนะคะแล้วเงินเนี่ยมันก็จะอยู่ใน ซองพลาสติกนะเพราะฉะนั้นเงินจะไม่เปื้อนนะคะถ้าเกิดใครแบบโหอยากจะสั่งเค้กดึงเงินแล้วแบบกลัวเงินจะเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแล้วนะคะเพราะว่ามันอยู่ในซองเรียบร้อยนะคะ อ่ะอันนี้อย่างสมมติเค้กที่ร้านนะมันจะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหมสวยเนาะประมาณนี้นะคะนี่นะนี่นะซึ่งแบบ โอ้ แบบคือประมาณนี้ปิดหน้าก่อนเราก็จะปั้นผู้หญิงให้แบบว่าเป๊ะตามแบบนะคะให้แบบชุดเป๊ะตามแบบเพราะฉะนั้นคือมันก็เลยไม่สามารถที่แบบว่าเฮ้ยเอาลงในตะกร้าแล้วให้ทุกคนเลือกได้เนาะแบบนี้เนาะเมื่อกี้ใครถามมาใน TikTok นะคะอันนี้คือตุ๊กตาปั้นเขาก็จะแบบสั่งกล่องอะคริลิกด้วยอันนึงเพื่อแบบว่าแบบไม่ได้กินอ่ะใครจะกล้ากินหัวตัวเองใช่ไหม เขาก็จะเอาแบบว่าไปเก็บเอาไว้เป็นแบบความทรงจำดีๆแบบว่าเอ้ยวันนี้แฟนให้นะหรือว่า เป็น moment ดีๆอะว่าเอ้ยทำไมเขาถึงสั่งชุดนี้ให้ฉันหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะมี moment ที่แบบคนสั่งกับคนรับเขาแบบมีต่อกันนะคะเราเป็นแค่แบบว่า เป็นสื่อกลางเนาะทำเค้กออกไปสื่อให้เขานะคะแล้วเขาก็เอาไปเก็บเอาไว้แบบนี้นะ ห้ามยัดเพราะว่าถ้ายัดแล้วมันจะแตกถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องมาสไลด์เค้กออกเนาะเพราะบางทีเราวัดแล้วแหละแต่ว่าตอนปาดครีมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่า ทำให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหนาเกินไปเวลาเราปาดครีมอะไรก็ตามนะคะ เป็นเค้กที่เราตัดออกมา ปึ๊บ เพื่อที่เราจะแทรกขึ้นไป นะคำถามคืออ้าวพี่ตัดเค้กออกอย่างเงี้ยเค้กของพี่เต็มเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคือเราต่อให้มันสูงขึ้นนะเราก็คืออบเค้กเกินออกมาเพื่อให้แบบเขาสูงขึ้นนะคะ ได้ไหม นี่พอดีเป๊ะเป๊ะเวอร์ ที่เป๊ะเวอร์นี่คือวัดมาเนอะ อย่างเมื่อกี้มันไม่พอดีนิดนึงนะคะเราก็ ตัดออกนิดนึงเห็นไหมคะเงินมันจะไปอยู่ในนี้ทุกคนเงินมันจะไปอยู่ในนี้นะคะเสร็จปุ๊บเราก็ปาดครีมปิดหน่อย ไปแต่งคุมงานน้ำตาลฟอนดอนต่อนะคะเดี๋ยวก้อนนี้เอาไปให้ นาเดียแต่งต่อนะคะซูเวียแต่งต่อนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปาดครีมทำเค้กกันแล้วก็ถ้าเสร็จทันเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าผลลัพธ์ของเค้กก้อนนี้เป็นอย่างไรนะทุกคน เนาะเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปาดครีมในแต่ละก้อนแต่ละก้อนกันเพราะฉะนั้นใครเพิ่งเริ่มหัดทำงานเค้กนะคะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดได้ดูไลฟ์นี้นะคะ คุณจะปาดเค้กเป็นอย่างแน่นอนนะเห็นไหมตอนนี้เค้กก้อนนี้เหมือนไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะเค้กก้อนนี้เหมือนไม่มีอะไรแล้วฉันไม่เห็นเงินฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวจบอันนี้แล้วจะพาไปสไลด์เค้กนะเดี๋ยวขอปาดอันนี้ให้ดูก่อนนะคะตัวครีมที่เราใช้เนี่ยเป็นบัตเตอร์ครีม นะถ้าเค้กรสวานิลาส่วนมากก็จะใช้เค้กใช้แบบ วานิลาเช่นกันนะคะครีมอ่ะเวลาเราเตรียมมาเยอะๆแบบนี้ทุกคนอันนี้เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะไม่ใช่วิปปิ้งครีมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าใช้เนยสดมันต้องอยู่ในห้องแอร์ อย่างตัววิปปิ้งครีม ถ้าเป็นวิปปิ้งครีม dairy ก็ต้องรีบปาดนะ เพราะว่าจะมาเมาส์มอยแบบนี้ยุ่งยากนะ เพราะว่ามันละลายเร็วนะคะ เนาะ อ่ะ พอเราได้ครีมมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เวลาปาดอะค่ะ เราจะแบ่งใส่กระปุก ใส่ถ้วย ใส่อะไรก็ได้เนาะ เพราะเวลาที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปาดไปแล้วมันโดนเค้ก เศษเค้กเนี่ยทุกคน มันจะทำให้ครีมเราเสียง่ายนะ มันจะทำให้ครีมเราทั้งหม้ออย่างเงี้ยมันเสียง่าย เพราะฉะนั้นแบ่งค่ะ แบ่งออกมาใช้ แบ่งออกมาใช้นะ อ่ะ เศษเค้กตกไปนิดนึงเนี่ย มันก็ทำให้ครีมมันไม่แบบว่า มันจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะ มันจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่ผสมไม่มีเนื้อเค้กลงไปอ่ะ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้นเพราะอะไร ในเค้กมันมีไข่เนาะ ไข่มันก็จะเสียเร็วนะคะ เมื่อกี้ใครบอกเอ็นปาดครีมแล้วเละทุกทีดูอันนี้นะ เวลาที่เราจะปาดครีมเนาะ เราโบ๊ะครีมลงไปแบบนี้นะ แล้วเวลาที่เราจับ spatula เราจับแบบนี้ จับแบบนี้ใช้นิ้วชี้นะคะ เป็นตัว control แบบนี้นะ แล้วเวลาที่เราใช้ spatula นะคะ เวลาที่เราปาดแล้วมันเละเพราะอะไร เพราะว่าหน้าสัมผัสเนี่ยเราใช้เยอะไง ไปใช้ทั้ง spatula แบบเนี้ย คือไปใช้ทั้ง spatula อย่างเงี้ย มันเลยทำให้การปาดครีมมันยาก เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ ถ้าเราใช้อย่างเงี้ย มันจะแบบมันจะติดเยอะจนเกินไปเห็นไหม มันจะแบบเหนียวเหนียวอ่ะ ติดเยอะแล้วมันก็จะปาดยากนะ เปลี่ยน เราจะต้องเปลี่ยนมาใช้แบบไง เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ทุกคน เปลี่ยนมาใช้แค่นี้ แค่ประมาณ1ใน3ของ spatula หรือแค่ครึ่งเดียวของ spatula นะคะ แล้วเวลาที่เราใช้ เราจะไม่ใช้หน้าสัมผัสตรงนี้ในการปาด เราจะใช้ขอบนี้กับขอบนี้ ปาดมาอย่างนี้ แล้วก็ปาดกลับเห็นไหม ปาดมาแบบนี้แล้วก็ปาดกลับ ใช้ขอบนะ ใช้ขอบแบบนี้นะ ไม่ได้ใช้หน้าตรงนี้นะ ดูนะคะ อ่ะ เริ่มนะ เราจะเริ่มแบบ แล้วก็เวลาปาด ถ้าเกิดเราใช้แค่นี้ใช่ไหม เราก็จะปาดได้ทีละนิดแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปาดมา แล้วปาดกลับ ปาดมา แล้วก็ปาดกลับ แบบนี้ เห็นไหม เอาให้มันเต็มเค้กก่อน ทำยังไงก็ได้ให้มันเต็มเค้กก่อน ปาดมาแล้วก็ปาดกลับ การปาดที่ดีเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่เปื้อนเลย เห็นไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่เปื้อนเลย เห็นไหม เพราะอะไร เราใช้ขอบไง ขอบปาด พอเสร็จปุ๊บ มาได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราทำอย่างนี้ทุกคน ตั้งแบบนี้ ตั้งเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมุน มืออันเนี้ยอยู่ด้านเดิม ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็หมุนแป้นหมุน หมุนแป้นหมุน หมุนไปจนกว่าเค้กเราจะเรียบ คราวนี้มันจะเรียบเราได้ไง ดูอย่างนี้เราอาจจะเรียบใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมือเราเนี่ย มือฝั่งเนี้ย มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอะล็อกเอาไว้อะทุกคน ล็อกข้อมือเอาไว้ ถ้าตรงไหนที่มันแบบโอ้ ยังมีรูโหว่งอยู่เลย ฉันก็กดลงไปนิดนึง แต่ที่สำคัญคือแป้นหมุนต้องหมุนติ้วๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ใครถามมัมมี่เอเทนเหรอ สวัสดีนะคะ เนาะ ใครถามแบบนี้ อันเนี้ยหน้าเค้กเราก็จะไม่เลอะเทอะแล้ว เห็นไหมทุกคน การปาดครีมมันไม่ได้ยากนะ ถ้าเรารู้เทคนิคนะคะ ถ้าเรารู้เทคนิคนะคะ เค้กก้อนนี้เราอยากให้มันสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปแต่งงานน้ำตาลฟอนดอน ถ้าเกิดแต่งงานน้ำตาลฟอนดอนเนี่ย เราจะปาดบาง ไม่ได้ปาดหนามาก ปึ๊บอ่ะหมุนแบบนี้นะ พอแบบนี้เสร็จแล้ว เวลาวางเค้กเราจะคว่ำหน้าลงให้แบบความตรงมันคงอยู่เห็นไหมทุกคนหน้าเค้กเนี่ยให้มันตรงทุกอย่างเอาไว้ก่อนแบบนี้เลยนะ จับแบบนี้ถูกไหมกางปีกยกศอกยกจักแร้ขึ้นแบบนี้กางจักแร้ออกแบบนี้แล้วก็ข้ามเค้ก ข้ามเค้กมาฝั่งนี้นะข้ามเค้กมาฝั่งนี้อย่าปาดแบบนี้นะเพราะอะไรเพราะถ้าปาดแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันเห็นไหมว่าข้อมือมันล็อกมันปาดไม่ได้ข้อมือมันล็อกมันได้แค่แบบยึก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 อย่างนี้ วงสวิงมันไม่กว้างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปาดทางนี้นะคะดูนะปาดมาแล้วก็ปาดกลับปาดมันกันเลยดูดิเราไปได้แบบไกลไหม ไกลไหมไปได้ทั้งรอบเค้กเลยเห็นไหมแล้วก็อีกมือนึงนะอีกมือนึงเราก็หมุนแป้นหมุน เห็นไหม เห็นไหมอ่ะปาดครีมออก ที่กูจะปาดครีมเยอะไปไหนอ่ะปาดออกก่อนจะได้มองเห็นกันเห็นไหม แบบนี้ เห็นไหมคะนี่เห็นไหม ยกศอกข้ามเค้กแล้วก็มาทางนี้โอเคไหม โอเคไหมคะนี่ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคือมันจะไม่เลอะเทอะเห็นไหมมันจะไม่เลอะเทอะอ่ะเราก็รู้แล้วเดี๋ยวว่าเค้กของฉัน ห้ามเกินขอบนะนี่เห็นไหมฉันบล็อกเอาไว้แล้วแบบนี้นะคะต่อไป step ต่อไปคือเราก็จะโบ๊ะครีมเหมือนเดิมแบบนี้โบ๊ะลงไปก่อน อ่ะ โบ๊ะลงไปเสร็จปุ๊บทำเหมือนเดิมเลยนะอ่ะดูนะคะดูเนาะ นะปุ๊บเสร็จแล้วนะคะอ่ะไปแบบนี้นะ cover ให้หมดตัวนี้ก่อน cover ให้หมดตัวหน้าเค้กก่อนแล้วก็หมุนเหมือนเดิม ประเด็นสำคัญคือเราต้องไม่โกงนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยพี่ทำไมพี่ทำเรียบแล้วทำไมหนูกลับบ้านไปทำแล้วไม่เรียบบังเอิญว่าหนูเฉียงมืออยู่อย่างเงี้ยเฉียงมืออย่างเงี้ยมันก็ไม่เรียบให้นะมันก็จะเป็นเนิน มันก็จะเป็นเนินเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้อง control ล็อกมือให้มันตรงๆให้มันขนานกับพื้นเข้าไว้นะคะเห็นไหมให้มันขนานกับพื้นเข้าไว้เนี่ยเค้กเราก็จะเรียบ เสร็จแล้วด้านข้างค่ะด้านข้างกระพือปีกออกแบบนี้ข้ามเค้กข้ามเค้กกรุณาข้ามเค้กนะคะอย่าอยู่ท่านี้นะอย่าอยู่ท่านี้นะอยู่ท่านี้มันล็อกมือเห็นปะมันได้แค่เนี้ยมันได้แค่เนี้ยมันล็อกมือเพราะฉะนั้นข้ามมาอย่างนี้นะแล้วก็แบบนี้หมุนเลย มืออยู่ที่เดิมนั่นแหละที่หมุนคือแป้น ที่หมุนคือแป้นนะคะแป้นเทพอันนี้นะคะสั่งซื้อได้นะคะทาง LINE @krupu.sugaries เลยนะคะ850 บาทขาดตัวนะคะนะ ประหยัดชีวิตเราได้เยอะเลยแต่ว่าอ๋อถ้าฉันมีแป้นหมุนที่มันหมุนติ้วๆได้เนี่ยชีวิตฉันก็จะดีขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่ควรลงทุนเราก็ต้องลงทุนนะจ๊ะทุกคนนะ อ่ะหมุนไว้ก่อน เห็นไหมมืออยู่ที่เดิมเลยสเปตูล่าก็อยู่ที่เดิมทุกอย่างอยู่ที่เดิม ที่เคลื่อนไหวคือมือด้านนี้หมุนหมุนแป้นแค่นั้นเอง อ่ะแบบนี้นะอ่ะค่อยๆเลื่อนแล้วก็วางลง ตัวนี้ช่วยอะไร แผ่นอันนี้ช่วยอะไร คือถ้าสมมติมันเป็นเค้กแค่แบบ1ปอนด์ครึ่งปอนด์1/4ปอนด์เราก็จะหยิบแล้วก็วาง ถูกไหมเราก็จะหยิบแล้วก็วางได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเค้ก5ปอนด์10ปอนด์ใหญ่ๆอ่ะ แผ่นพวกนี้มันจะช่วยไม่ให้เค้กเราอ่ะ หัก แผ่นพวกนี้ไม่ให้เค้กมันหักคือเสียบเข้าไปแล้วเราก็เอามาวางเลื่อนออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คือพวกนี้คืออุปกรณ์ช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าไว้ ไม่อย่างนั้นน่ะ เราจะไปเสียเวลาไปแบบ ไปอยู่กับมันนานเกินไปอ่ะ กว่าจะเลื่อนได้แต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ มันก็จะ ช้ามากนะ อันนี้คือ ช่วยทุ่นเวลา โดทุกคนนี่อันนี้ใช้ช่วยนะคะ ใช้ช่วยที่ตัดโดนะ เราตั้งแบบนี้เลยแล้วเราก็ทำให้เขาตรงเห็นไหม ตัวครีมที่มันเกิน มันจะถูกติดกับตัวนี้ออกมาเห็นไหมมันจะถูกติดกับตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันมีวิธีการของมันนะคะ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดเรารู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองนะ มันฝึกกันได้ทุกคน ทุกคนสามารถทำเค้กเก่งได้เลย เพราะว่าอะไรเพราะครูมั่นใจมาก เพราะว่าตอนแรกก็ทำไม่เป็น ตอนแรกก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน อยู่ที่การฝึกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนแรกก็ปาดเค้กเอียงมาก ไม่รู้จะเอียงไปไหน นะ เหมือนกับหอเอ็นเมืองพิซซ่าเลย <laughs> ปึ๊บ แต่พอได้อุปกรณ์มาช่วยอ่ะ มันก็ชีวิตก็ดีขึ้นไง แบบนี้ แบบนี้นะคะ ปาดให้เรียบไว้ก่อน ทำไมล่ะ ทำไมต้องปาดครีมแบบนี้ไว้ก่อนนะ ทำไมแบบไม่แต่งไปเลยล่ะ อะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าเค้กก้อนนี้มันเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้เอาไปแต่งงานเค้ก3มิติต่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่เตรียมเค้กสำหรับทำเค้ก3มิติเนาะ เราจะเตรียมไว้แบบนี้ เตรียมไว้แบบนี้ก่อน แล้วเราค่อยเอาไปแต่งเค้ก3มิตินะ อ่ะ เสร็จไป1ก้อนทุกคน เสร็จไป1ก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสไลด์เค้กให้ดูอีกก้อน อันนี้เอาเป็นก้อนเล็กบ้างละกัน เอาเป็นก้อนเล็กบ้างละกัน แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บข้อดีของการทำแบบนี้ก่อนคือ 1เราสามารถเก็บเศษเนื้อเค้กได้หมดเลยเห็นไหมเราเอาไปเข้าตู้เย็นออกมาเราจะปาดครีมสีอะไรก็ได้รสอะไรก็ได้ โทนสีไหนหรือจะทำอะไรกับมันก็ได้ไว้คลุมเค้ก3มิติก็ได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าอุ้ยเดี๋ยวเศษเค้กมันจะมาติดเนื้อครีมชั้นข้างนอกหรืออะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเราปาดครีมบล็อกทรงแบบนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ให้เค้กเนี่ยมันเซ็ตตัวแบบนี้ไปก่อนแล้วเราเอาไปเข้าตู้เย็นทุกคนเดี๋ยวไปเข้าตู้เย็นแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาใหม่ มีพอดีเลย ตัวเนี้ยไซส์1/4 ปอนด์เขาจะไปอยู่บนยอดของ เขาเรียกว่าอะไรอะ topper เค้กแต่งงาน อันนี้เขาจะกลายร่างเป็นเค้กแต่งงานในที่สุดนะคะคือปกติเวลาที่เราสไลด์ทุกครั้งเลยเวลาที่เราสไลด์จับมีดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมือเรามักจะเฉียงถูกไหมแต่เวลาสไลด์เค้กอะ ให้แบบอย่างเงี้ย ให้แบบวางมีดให้ตรงขนานกับพื้นเนาะขนานกับแป้นหมุนแล้วเราก็ใช้มือนี้นะคะใช้มือนี้นะ ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนแป้นหมุนเห็นไหมค่อยๆหมุน guideline เขาแล้วเราก็เลื่อนมีดลงมาปึ๊บแบบนี้ หมุน แป้นหมุนเลื่อนมีดลงมา เนี่ยประมาณแค่ถ้าเกิดก้อนเล็กมากๆอย่างเงี้ย2จังหวะก็จะจบแล้วถ้าก้อนใหญ่มันก็จะค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะคะนะ ได้ไปแล้วหนึ่ง นะได้ไปแล้วหนึ่ง ต่อมาอีกอันหนึ่งเอาใหม่นะ คือถ้าเกิดปกติเราจะสไลด์กันแบบนี้ใช่ไหมขึ้นไปขึ้นไปแบบนี้ สำหรับมือเก่ามือเก่าแล้วนะทำแบบนี้ถนัดแล้วทำเลยไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสำหรับมือใหม่มันมักจะชอบเอียง มันมักจะชอบเอียงโดยเฉพาะถ้าทำกับเค้กชิ้นใหญ่ๆมันจะมักจะชอบเอียงถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีวิธีบล็อกมันไม่ให้มันเอียงนะคะนะอันนี้มันน้อยอย่างนี้ได้เลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเดี๋ยวลองเค้กก้อนใหญ่ อย่างก้อนนี้ ปึ๊บโอ้โห อย่าลืมลอกอันนี้ออกก่อนนะ <laughs> บางทีแบบไม่ลอกออกอย่างเงี้ยไม่ได้นะลูกค้ากินกระดาษไม่ได้เนอะ ปึ๊บอย่างนี้วางไว้ปุ๊บแล้วเราก็กัดแบบนี้เห็นไหมง่ายมาก พี่ปูก็ง่ายสิพี่ปูทำมันนานแล้วนี่ใช่ไหม ทุกคนฝึกได้ฝึกได้ดูนะคะเนาะแบบนี้ค่อยๆหมุนไปก่อน ค่อยๆหมุนมีดอยู่ที่เดิมมือล็อกเอาไว้อยู่ที่เดิมให้ขนานกับพื้นค่อยๆหมุนแป้นหมุน เราจะหมุนแป้นหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะแล้วก็ให้เค้กมันหมุนเข้าไปข้างในเองอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องสไลด์อะไรก็ตามก็ได้เหมือนกันก็จบ นี่แล้วเราก็เอา หน้ามันออกเห็นไหมเราก็จะสไลด์เค้กได้แล้วง่ายมากถ้าเค้กเราแบบยังนุ่มๆอยู่นะใช้วิธีหมุนแป้นหมุนแบบนี้ได้เลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาเค้กไปแช่ตู้เย็นแล้วเอาค่อยเอามาสไลด์มันจะเซ็ตตัวแข็ง เวลาที่เขาเซ็ตตัวเนี่ยเราจะต้องสไลด์ไง มีดสไลด์มันมียึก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 มาแบบนี้เพื่อให้เราสไลด์เนอะไม่ได้ให้ดันเค้กถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดันเค้กเค้กมันจะแบบรู้จักคำว่ายู่ไหม เค้กมันจะแบบว่าลูดอ่ะ มันจะลูดอ่ะมันไม่ใช่การสไลด์อ่ะเราดันเข้าไปมันก็จะแบบว่า ยู่อ่ะทุกคนนั่นแหละ อ่ะดูมาอีกรอบหนึ่งนะอันนี้นะเห็นไหมเราใช้ตัวมีดสไลด์เนาะวางอยู่ที่เดิมแล้วเราก็หมุนแป้นหมุนอ่ะเสร็จปุ๊บเราจะสไลด์เค้กการสไลด์เค้กคือการเลื่อยมีดถูกไหมอ่ะเลื่อยลงปุ๊บแล้วก็หมุนไปตรงที่ปลายใหม่แล้วเราก็เลื่อยลงมาอีกแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็จะสามารถสไลด์เค้กได้ง่ายมากพี่เกสวัสดีค่ะพี่เกอ่ะลองดูข้างในมันตรงไหมเห็นไหมโอ้ยทุกคนมันทั้งตรงมันทั้งละมุนเห็นไหมคะเห็นไหมคะทั้งตรงทั้งละมุนเห็นไหมแบบนี้นะให้ดูอีกก้อน ให้ดูอีกก้อนเดี๋ยวเอากลับก่อน โอ้ อันนี้ไลฟ์นี้แบบว่าถ้าใครยังสไลด์เค้กไม่เป็นไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ ปึ๊บ อ่ะอีกก้อนหนึ่ง เหมือนเดิมเหมือนเดิมเราเอา อันนี้แล้วกัน เราอย่าลืมสิเรามีกระดาษโอ้ ทุกคนเค้กชำรุดเค้กชำรุดเราจะทำยังไงเดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องตกใจทุกอย่างแก้ได้ เค้กชำรุดเราก็ให้มันชำรุดไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเติม นะคะเดี๋ยวเรามาเติมอย่าทิ้งนะอันนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะคะเค้กชำรุดเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้แล้วเราก็ มาทำอันนี้กันต่อก้อนนี้มันบูดเบี้ยวข้างล่างเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมอ่ะวิธีแก้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเวลาที่เราทำเค้กแล้วแบบเกิดปัญหานะคะให้เราเอาตัวสวยๆเนี่ยขอบตรงๆเนี่ยลงข้างล่าง สวยๆขอบตรงๆเนี่ยลงข้างล่างไปก่อนนะลงข้างล่างไปก่อนจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะปาดครีมนี่แหละปกติขึ้นไปนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีที่แทรกไอตัวไม่สวยเข้าไปนะคะ โบะเข้าไปก่อน โบะเข้าไปแบบนี้ โบะเข้าไปแบบนี้ คนดูนะเอาตัวที่มันบูดเบี้ยวเห็นไหมตรงเนี้ยมันไม่สวยเอาลงไปก่อน ให้มันไปอยู่ตรงกลางห้ามให้มันอยู่ชั้นล่าง ให้มันไปอยู่ข้างล่างตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วเราก็ปิดเลย ขออนุญาตเอาครีมแต้มไปนิดนึงให้มันเป็นกาว นี่ แล้วเราก็ปิดเขาเข้าไปทุกคนนี่ เห็นไหมถึงบอกว่าเก็บเศษเค้กเอาไว้เนอะเพราะว่า ดีนะที่เค้กก้อนนี้พังทุกคนเลยได้เทคนิคไปเลยใช่ไหมเห็นไหมเราก็เติมเข้าไป เติมเข้าไปอาจจะไม่ได้แบบเต็มรูแต่ไม่เป็นไรเติมเข้าที่เติมได้เพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นครีมแบบหนามากอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นครีมแบบหนามากอะถ้าเกิดเป็นเค้กครีมอะไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเค้ก3มิติแล้วแบบว่าเอาไปคลุมน้ำตาลอะ มันจะเป็นฟองอากาศมันจะเป็นฟองอากาศถ้าเราไม่ได้อัดเนื้อเค้กเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นเค้กแตกหรือว่าเค้กขอบหายอย่าตกใจนะคะอย่าตกใจมีวิธีแก้ สังเกตนะ มันจะเหลือขอบแบบเนี้ย เวลาหลายๆคนจะเจอปัญหาขอบแบบเนี้ย วิธีแก้ปัญหาของนักเรียนที่เห็นส่วนมากคือเขาจะทำยังไงรู้ไหม เขาจะทำแบบเนี้ย คือสมมติตักครีมมาปุ๊บ เขาจะปาดลงเลย ปาดลงเลยแบบนี้ถูกไหม นักเรียนจะชอบปาดลงเลยแบบนี้ หรือว่าเราก็ตามสมัยก่อนเราก็ทำแบบนี้ แต่รู้ไหมว่า เวลาที่ปาดแบบนี้เสร็จปุ๊บอะมันจะทำให้เราอะเก็บขอบยาก สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราควรจะที่บอกเก็บขอบยากคือ มันจะต้องมาตั้งขอบใหม่ แล้วเราก็จะต้องมาตบแบบนี้ใหม่ ขอบตรงนี้มันถึงจะคม ถูกไหมคะ แต่วิธีแก้ของเราก็คือเราจะควักครีมออกมาจากตรงกลาง แล้วก็ปาดให้มันเกินขอบเค้กออกไป นี่ควักครีมออกมาแล้วก็ปาดออกไป เสร็จปุ๊บเราก็กางปีกเราเหมือนเดิม แล้วก็ตบแบบนี้ เห็นไหม ขอบตรงนี้มันจะตั้งขึ้นมา โดยที่เราสามารถตบเรียบเข้าไปอย่างนี้ได้ เค้กมันก็จะตรง อันนี้ get ไหมทุกคน อันนี้ get ไหม เวลาเติมครีมที่ขอบอ่ะ อย่าเอาครีมไปแต้ม ให้ควักมาจากตรงกลาง แล้วก็ไป ทำ step เดิมนะคะ เนาะ มันจะง่ายกว่าการกับการทำขอบมากกว่า คุณรัตดาถามว่าน้ำอะไร น้ำอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะคุณรัตดา ใช่ไหม ถ้าใช่บอกหน่อยนะ นะ ใช่ไหมเอ่ย ถ้าใช่บอกหน่อยนะ น้ำตัวนี้คือ เขาเรียกว่าไซรัป ก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะ น้ำเชื่อมเอาไว้โบ๊ะเค้กเนี่ยแหละ เอาไว้พรมหน้าเค้กเนาะ คือ ส่วนมากอะ น้ำเชื่อมจะถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรพรมอยู่บนหน้าเค้ก ให้เค้กมันมีความชุ่มชื้นนะคะ ให้เค้กเขามีความชุ่มชื้น ซึ่ง ถามว่าพี่ปูแล้วแบบว่าทำเค้ก3มิติอย่างที่เราเนาะทำเค้ก3มิติ เป็นออเดอร์เค้กวันเกิด ทำวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าได้กินละ คือมันจะสดใหม่มาก มันจะสดใหม่มากนะคะ ถามว่าไม่พรมได้ไหมไม่พรมได้เหมือนกัน ไม่พรมก็ได้เหมือนกัน แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำเค้กวางขายหน้าตู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำเค้กวางขายหน้าตู้ เราควรจะพรม เพราะอะไร เพราะเค้กหน้าตู้มันคาอยู่ในตู้เย็นน่ะนาน เค้กหน้าตู้มันคาอยู่ในตู้เย็นนานมากเนาะ มัน เวลาเราขายทีละชิ้นถูกไหม มันก็จะอยู่นานนิดนึงอ่ะ เราก็พรมไซรัปนิดนึงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขานะคะ ก้อนนี้เดี๋ยวจะไปต่อ2ชั้นกับก้อนที่เราจะปาดถัดไปเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ คือ1/4 1/4ของเรานะคะมันน้อยนะมันน้อยนะ1/4เพราะฉะนั้นเวลาปาดต้องระวังบล็อกข้างให้ดีบล็อกข้างให้ดีคือการกางปีกของเราอ่ะ ต้องเห็นไหมพอมันน้อยเนี่ยปาดแค่นี้ก็เต็มเค้กแล้วอ่ะ นะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่เห็นถึงความเลอะเทอะใดๆทั้งสิ้น เราจะปาดแบบนี้ แค่นี้ก็พอเพราะว่าเค้กแต่งงานพอเขาไปแบบสูงๆค่ะทุกคน ปาดครีมเยอะไม่ได้ ถ้าปาดครีมเยอะมันลื่น มันลื่นแล้วคือบางก้อนอ่ะ ไม่ปาดครีมด้านในเลยนะหมายถึงเค้กแต่งงานบางที่ไม่ปาดครีมด้านในเลย เพราะว่าเวลาขึ้นสูงมันจะชอบลื่นใช่ไหมแต่ของที่ชูการีอะปาดเพราะว่าเราอยากให้มันอร่อย เราอยากให้มันอร่อยเราก็เลยปาดครีมด้านในด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีบล็อกให้ทรงมันแบบว่า ให้ทรงมันเป๊ะๆให้ได้นะคะ เจ้าคุณเมียนี้นะคะ ตีบัตเตอร์ครีมอยากให้สีขาวๆค่ะอยากให้สีนวลๆเลยมีเทคนิคไหมคะตีนานๆจอเพนมันเอียงเรากลับมันเข้ามาแบบนี้ จอเพนต้องตีนานๆพอตีนานๆแล้วมันจะฟูแบบ ฟูจนกระเด็นโดนเสื้อผ้าเราอะนั่นแหละ ฟูจนกระเด็นออกมาเนาะ แล้วก็ ให้มันฟูมากๆก่อนถึงใส่ส่วนผสมอื่นลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นไอซิ่ง หรือว่าจะเป็น เมอแรง น้ำเชื่อมนมหรืออะไรก็ตามถ้าเราใส่ส่วนผสมพวกนั้นลงไปแล้วอ่ะจะมาตีให้มันขาวอ่ะยาก เพราะฉะนั้นให้ตีเนยให้ขาวๆก่อนแล้วเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่นลงไป เสร็จแล้วนะคะตัวนี้เดี๋ยวจะไปอยู่ซ้อนกันกับตัวที่ปาดไปเมื่อกี้นะคะขึ้นเป็นเค้กแต่งงานนะขึ้นเป็นเค้กแต่งงานเป็นไซส์แบบว่า5ปอนด์นะคะเค้กแต่งงานเดี๋ยวนี้มันน่ารักมากเลยนะทุกคน5ปอนด์บางทีชั้นเดียวก็เป็นเค้กแต่งงานได้เพราะฉะนั้นถ้าใครทำเค้กอยู่นะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะในการที่แบบได้เรียนรู้ได้ลองทำเค้กแต่งงานสังเกตนะเค้กวันเกิดเมื่อกี้ที่เราทำก็ ไซส์ประมาณนี้เค้กแต่งงานก็ไซส์ประมาณนี้ ถูกไหมเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับออเดอร์เค้กแต่งงานหรือว่าได้ทำอะไรที่มันมากขึ้นเนาะได้มีโอกาสมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาเค้กก้อนต่อไปให้ดูว่าเมื่อกี้ที่เราทำแล้วมันเป็นยังไงนะ เห็นไหมเมื่อกี้เรายกไป อันนี้เป็นไซส์1ปอนด์แล้วเค้กที่ร้านเราก็จะไปเป็นแต่งแบบนี้ค่ะ ออกมาเห็นไหม คือเราจะปาดเรียบๆแบบนั้นเนาะแล้วเราก็ไปแต่งงาน3มิติเนาะไอตัว3มิติพวกนี้ถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์ก็จะมีการสอนปรุงเค้กสอนทำอะไรเงี้ยลองไปย้อนดูได้นะคะ ส่วนงานปั้นคนถ้าใครอยากปั้นเนียบๆแนะนำคอร์สคนสุด advance แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งปั้นนะคะ อยากให้ไปคอร์สมินิมอลก่อนเนาะใครอยากฝึกนะ ไปมินิมอลก่อนไปปั้นน่ารักน่ารักก่อนเราค่อยไปแบบลง detail เห็นไหมอันนี้คือการลง detail ละเพราะอะไรเพราะว่า ตัวคนตัวผู้หญิงเป็นชุดตามแบบของที่ลูกค้าส่งมาเลยเห็นไหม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 มันจะน่ารักประมาณนี้เนาะน้องพิมพ์น่ารักเนาะ เฮ้ยทำไมเขารู้อะว่าฉันอยากได้ชาแนลหรือว่าโอ้ยชาแนลยังไม่พอมีเงินดึงข้างในด้วย อย่างเงี้ยคือมันคือ moment ดีๆอะเวลาที่เราได้เค้กอะทุกคน ซึ่งคนทำเค้กอย่างเราอะ คือมันฟินตอนที่ลูกค้าเอาไปแล้วแบบเขามีความสุขกับเค้กของเราอะจริงๆนะคือมันไม่ใช่แค่เราทำเค้กเป็น มันคือ เราทำให้คนมีความสุขได้ อันนี้แหละคือเขาเรียกว่าอะไร หน้าที่ของคนทำเค้กอย่างเรานะคะเนาะไปต่อยอดได้อีกเยอะมากเลยนะคะ เวลาที่เราทำเค้กนะ ใครยังไม่มีไอเดียในการทำเค้กนะคะ อยากให้ติดตามไลฟ์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ